Hobby Bear
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Hobby Bear ช่องที่จะมารีวิวของเล่นทั้งใหม่เก่าหรือที่น่าสนใจ ที่ผมเล่นคุณเล่น หรือใครๆก็เล่น มาต่อกันนะครับ กับหุ่นในซีรีส์ The Witch from Mercury อีกตัวที่ออกมาพร้อมกับ Gundam Aerial Rebuild นั่นก็คือ จันจันจัน High Grade 1:144 Gundam Lfrith Thorn ครับ gundam แม่มดแห่งโลกนั่นเอง ก่อนหน้านี้เราได้ประกอบอูกันไปแล้วนะครับ นี่คู่ของเขามาแล้วนั่นก็คือลูฟิสทอนนั่นเอง เราก็จะได้เห็นเขาตีกับน้องแอเรียลในตอนท้ายของซีซั่นที่ 1 ไปแล้วนะฮะ นี่คือ artwork หน้ากล่องนะครับ เป็นแบบนี้นะ เมื่อต่อเสร็จแล้วนี่ตัวน้องก็จะเป็นแบบนี้ หลายคนบอกว่าไม่ค่อยชอบเท้าของตัวน้องเท่าไหร่ เท้าน้องเหมือนตัวไก่ ก็จริงนะ แต่ก็โดยรวมดูทรงดูอะไรแล้วเนี่ย ก็ค่อนข้างแอบเท่อยู่เหมือนกันนะฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ต่อเสร็จแล้วอาจจะว้าวเหมือนอูก็ได้นะ นะครับ นี่เมื่อประกอบเสร็จแล้วตัวน้องทำอะไรได้บ้าง ก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรนะ ดาบเลเซอร์อยู่ตรงหลังแขนนะฮะ นี่แบบนี้ แล้วก็มีมือกลางนิ้วมาให้นะครับ มีอาวุธเป็นปืนแผงด้านหลังนี่สามารถกางออกได้เหมือนลูฟิสอูนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูงานดูพลาสติกข้างในของลูฟิสทอนตัวนี้กันดีกว่านะครับ ว่าข้างในจะเป็นยังไง ไปเปิดกล่องกันเลยครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูงานดูพลาสติกข้างในของลูฟิสทอนกันดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไง โอ้ เปิดมาก็เจอ damage ก่อนเลย ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ ถือว่าไม่เยอะนะสำหรับสติกเกอร์นะครับ และ มีคนทักมาถามผมว่าพี่ครับแปะสติกเกอร์ตรงหน้าผากรอดไหม ชิ้นนี้นะฮะชิ้นนี้อาจจะแปะยากนิดนึงนะก็ค่อยๆแปะนะครับก็ค่อยๆแปะนะ ในส่วนของแผงสีขาวนะครับอึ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 บนี่แผงสีขาวอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเขานะครับปาก ด้านหลังอันนี้เอาไว้แปะตรงปีกด้านหลังนะฮะเป็นในส่วนของแขนแล้วก็เอวของลูฟิสทอนนะครับแผงสีดำด้านหลังนะครับเป็นในส่วนของปืน แล้วก็ โครงบางชิ้นส่วนนะครับและ แก เห็นไหม อึบพยายามจะไล่แผงสีขาว นี่ เขามีมือกลางนิ้วมาให้อยู่ อันนี้มีทั้งมือกำหมัดนะฮะกำอาวุธแล้วก็มือกลางนิ้ว B1 นายคิดเหมือนฉันไหม ใช่ฉันคิดเหมือนเธอเลย B2 <laughs> ใช่ครับถ้าเราหามือกลางนิ้วไม่ได้ก็เอาของรูฟิสทอนหรือไม่ก็ของลูฟิสอูเอาไปให้ Gundam Rebuild ใช้ได้นั่นเอง <laughs> ไม่ต้องหาแพ็ค booster ให้วุ่นวายนะครับเราสามารถใช้มือของน้องอูกับน้องทอนได้แล้วเราก็จะทำให้ Gundam Aerial Rebuild มีท่าตบยุงนั่นเอง <laughs> จัดว่าดีนะและรู้สึกว่าเนี่ยหลังมือก็คล้ายๆกันด้วยนะครับหลังมือก็จะคล้ายๆกันนะ แผงนี้นะครับเป็นแผงฉีดทั้งหมด4สีนะครับก็จะมีสีดำใสสีเขียวสีแดงแล้วก็ สีช็อกโกแลตนะฮะสีช็อกโกแลตนมนะฮะ ก็สีเป็นประมาณนี้นะสีเหมือนช็อกโกแลตนมๆหน่อยนะเห็นแล้วหิวนะครับก็แผงนี้นะครับในสีช็อกโกแลตเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของแพ็คหลังนะครับแล้วก็มีส่วนหัวอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ เอาจริงนะสีของตัว ลูฟิสทอนเนี่ยกับอูเนี่ยจะไม่ค่อยตรงในอนิเมะนะฮะสีมันจะคนละเฉดกันนิดนึงนะ มา แผงนี้นะครับถุงนี้เป็นถุงสุดท้ายละแผงนี้ก็เป็นเกราะของลูฟิสทอน นี่ ก็ นะฮะเป็นสีช็อกโกแลตนะครับตัวงานมีรายละเอียดมี detail นะครับชัดและลึกนะครับ นี่ แผงด้านหลังนะฮะเป็นดาบเลเซอร์นะครับนี่ แล้วก็แผงสีดำเป็นโครงและข้อต่อนะฮะต่างๆของตัวรูฟิสทอนนะครับตามนี้เลย หมดแล้ว เรามาดูคู่มือกันบ้าง artwork หน้าเล่มก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็จะบอกว่าน้อง action อะไรได้บ้างนะครับ นี่ เห็นไหม <coughs> โทษเห็นไหมสีของตัวในอนิเมะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแต่ว่าในส่วนของพลาสติกเนี่ยก็จะ คนละสีนะฮะจะอีกเฉดหนึ่งนะฮะเพราะอะไรนะหรอเพราะว่าตอนที่น้องสู้กันน้องสู้ในอวกาศใช่ไหมอวกาศเนี่ยก็จะมีสเปกตรัมทำให้เกิดการหักเหของแสงนะครับสีตาที่เราเห็นในทีวีเนี่ยมันก็จะเป็นอีกเฉดหนึ่งแต่ว่าสีจริงๆแล้วมันเป็นอีกเฉดหนึ่งอันนี้คือทฤษฎีจริงๆเปล่ามั่ว <laughs> ยอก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  จริงๆก็คือว่าสีมันคนละเฉดกันแค่นั้นนะครับแต่ว่ามันก็ drop ไปนิดนึงนะฮะ drop ไปนิดนึงนะมานับแผงกันดีกว่ามีทั้งหมดกี่แผงนะครับ1 2 3 4 5 6 6 แผงนะครับสติกเกอร์1แผงนะ วิธีการประกอบนะครับก็เหมือนเดิมนะฮะให้ประกอบจากหัวมาตัวมาแขนนะครับ แล้วก็ค่อยมาประกอบขามากระโปรง มากระโปรงมาในส่วนของอาวุธแล้วก็ตัวแพ็คด้านหลังนะครับหมดแล้วขั้นตอนการประกอบมีแค่นี้เลยจริงๆก็เดี๋ยวเราไปประกอบ Lfrith Thorn ตัวนี้ให้เสร็จเป็นตัวนะครับแล้วมาดูกันว่าเมื่อประกอบเสร็จแล้วน้องจะเท่เหมือนลูฟิสอูไหมนะ ไปประกอบกันเลยครับ แต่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  แล้วฉันก็ประกอบ Lfrith Thorn เสร็จแล้วนะครับ ทอนเหลือแค่นี้เอง เฮ้ยแกสารภาพตามตรงตอนแรกที่ฉันประกอบเสร็จอ่ะฉันกลับไปดูคู่มือใหม่นะว่าฉันประกอบขากับแขนน้องสลับกันหรือเปล่า โอ้ยไม่แปลกใจแล้วทำไมใครบูวีน้องว่าน้องเป็นลูกไก่ลูกเจี๊ยบเป็นโชโกโบะนะฮะเนี่ยถ้าเป็นสีเหลืองเป็นโชโกโบะได้เลยเนี่ย โอ้ย Lfrith Thorn โอ้ยสงสารเฮ้ยแต่ก็ไม่แน่นะ ในการ์ตูนเนี่ยภาค2อ่ะน้องอาจจะมีเกราะมาเสริมหรือไม่ก็อาจจะเอาไปรวมร่างกับลูฟิสอู อันนี้ฉันมโนนะไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะฮะก็ยังไม่รู้นะครับแต่ที่ออกมาเนี่ยมันเป็นตอนที่ออกไปสู้กับแอเรียลในตอนที่12ของซีซั่นที่1นะครับ ก็ออกมาเป็นแบบนี้แต่ทำไมฉันดูในทีวีเหมือนขามันยาวกว่านี้นะ <laughs> แต่พอออกมาเป็นของเล่นทำไมเหมือนเป็นลูกเจี๊ยบอย่างนี้อ่ะก็ออกมาเป็นแบบนี้นะครับขั้นตอนการประกอบไม่ยุ่งยากอะไรเลยนะครับต่อแป๊บๆก็เสร็จนะจุดที่ควรระวังนั่นก็คือพลาสติกสีช็อกโกแลตเวลาตัดระวังระวังนะครับเก็บงานดีๆใช้คีมคมๆเพราะน้องทิ้งรอยบาดเจ็บค่อนข้างชัดเลยนะครับค่อนข้างชัดเลยนะก็ เก็บงานดีๆตัดดีๆนะครับในส่วนของเขาค่อนข้างแข็งไม่ค่อยห่วงนะครับ จุดที่ควรระวังจุดอื่นมีไหมก็ ไม่มีนะไม่มีนะ จุดขยับเนี่ยก็ขยับได้ดีครับเหมือนลูฟิตอูเลยนะครับขยับได้ดีนะฮะถึงแม้รูปทรงน้องจะดูแบบ ไม่คุ้นตา ประหลาดนิดนึง แต่ก็ น้องคือ gundam นะน้องคือ gundam นะครับ เขาให้อะไรเรามาบ้างอย่างแรกเลยให้มือกลางนิ้วมา นี่ และมีหลังมือมาด้วย มือกลางนิ้วนี้นะครับสามารถเอาไปเล่นกับ Gundam Aerial Rebuild ได้นะครับนี่ ไปเปลี่ยนหลังมือเอาหลังมือของ Aerial มาใส่ก็ใช้ได้แล้วนะครับสำหรับใครที่หามือตบยุงหรือมือกลางนิ้วนะฮะนี่ก็เอาของอู้กับของทอนไปใช้ได้นะครับ ให้อะไรมาอีกนี่ มีอาวุธเป็นโล่ตรงนี้นะครับ โล่ตรงนี้เขาก็จะมีด้ามดาบเลเซอร์ซ่อนอยู่ด้วย จะคล้ายๆของลูฟิสอูเลยนะฮะนี่ ซ่อนอยู่หลังโล่นะครับและ หลังแขนเขาสามารถที่จะเอาดาบเลเซอร์มาจุบได้นะ จุบยังไงก็ เอาออกมานะครับค่อยๆดึงดีๆนะมันเป็นตัวล็อกอยู่นะฮะค่อยๆขยับล็อกดีๆแล้วก็ขยับออกมาแล้วก็ดันให้มันดังครึกนะฮะ ล็อกแล้วนี่แบบนี้แล้วก็เอาด้ามดาบเลเซอร์มาใส่ ชึบนี่แบบนี้นะครับก็จะมีสองข้างนะครับข้างนี้ก็จะมีเหมือนกันนะก็เวลาขยับนะครับเวลาขยับน้องก็ระวังระวังหน่อยนะครับ มันเป็นล็อกอยู่นะขยับให้ตรงตามล็อกเขานะครับเดี๋ยวมันจะหักนะครับ อาวุธอีกอันหนึ่งก็คือปืนครับนี่ให้ปืนมา1กระบอก นะครับ และอีกอันหนึ่งก็เป็นแผงด้านหลังนะครับก็จะเหมือนกับรูฟิสอูนะครับที่สามารถกางได้แบบนี้ เป็นตอนปล่อยพลังนี่กางได้แบบนี้นะครับ นี่ ก็ มีเท่านี้เลยมีประมาณนี้เลยนะครับ ก็เหมือนกันเลยเหมือนกับของรูฟิสอูเลยนะครับก็คือรูข้างหลังมีเหลืออยู่อีก3รู เอาไว้ทำอะไรนะฮะและแขนที่ยาวผิดปกติของน้อง มันต้องมีอะไรสิ ก็นะฮะทั้งอูทั้งทอนยังเป็นปริศนาอยู่นะครับก็ต้องรอติดตามดูในภาค2นะครับในซีซั่น2นะว่า น้อง จะมีอิทธิฤทธิ์อภินิหารอะไรนะฮะทั้งอูทั้งทอนเลยรวมร่างกันได้มีแพ็คเสริมนู่นนี่นั่นหรือเปล่าอ่ะอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันดูนะครับที่พูดไปก่อนหน้านี้คือการมโนของผมนะ นะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปจับ Lfrith Thorn ตัวนี้ถ่ายรูปแล้วมาดูกันดีกว่านะครับว่าน้องจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ เป็นไงกันบ้างครับกับงาน High Grade 1:144 Gundam Lfrith Thorn ตัวนี้ ไม่รู้จะโป้งไงดี เฮ้ยแกว่าไม่ได้นะ มันต้องมีเหตุผลสิที่น้องออกมาในรูปลักษณ์แบบนี้ แขนที่ยาวกว่าแขน แขนที่ยาวกว่าขา มันต้องมีอะไร มันต้องมีอะไร มันต้องมีนัยยะ อ่ะ รอติดตามกันดูได้ในซีซั่น2นะครับว่านัยยะนี้มันจะมีอะไรหรือเปล่า หรือแค่คนออกแบบอยากออกแบบออกมาเป็นแบบนี้แค่นั้นหรือเปล่า อ่ะก็ต้องรอติดตามกันต่อไปในเดือนเมษายนนี้นะครับ เพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงบ้างกับน้องทอน เข้ามาเม้นเข้ามาพูดคุยกันได้นะ อย่าว่าน้องแรงนะอย่าบูบี้น้องมากนะสงสาร <laughs> หรือจะเข้ามาแนะนำติชมรายการก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ Hobby Bear ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมเสียงเป็นแบบนี้ก็ จริงๆก็คือว่าที่ทำเนี่ยมันทำติดต่อกันตั้งแต่ศุกร์เสาร์ไม่ใช่ศุกร์สิเสาร์อาทิตย์แล้วก็มาวันจันทร์ มันติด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 กันนะฮะไหนจะไลฟ์อีกไหนจะถ่ายงานอีกแล้วก็เดี๋ยวจะไลฟ์อีกเสียงมันก็เลยหมดนะครับไม่มีอะไรนะยังสบายดีอยู่ภูมิแพ้ยังไม่ขึ้นจ้า ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับแต่ก่อนจากกันฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับทำไมถึงต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือน มันเป็นคอนเซปต์ของช่องนี้ไปแล้วเพราะฉันคนนี้ฉัน ชอบไลฟ์ไม่เป็นเวลาครับ <laughs> ผมไลฟ์ไม่เป็นเวลาครับผมช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ผมไลฟ์ไม่เป็นเวลาเองครับมันจะได้เด้งเตือนนะครับเวลาผมไลฟ์นะครับ <laughs> ตามนั้นนะครับไม่มีข้อแก้ตัวใดๆทั้งสิ้นครับผม และที่สำคัญนะพวกแกช่วยกันกดไลค์คนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แหละครับขอพักเสียงแป๊บ ไม่รู้ว่า น้ำขิงจะช่วยได้ไหมนะก็เดี๋ยวลองจิบน้ำขิงดูสักวันหนึ่งนะฮะเสียงน่าจะกลับมานะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แหละเจอกันใหม่คลิปหน้าไรหน้านะดูแลสุขภาพดูแลตัวเองกันวนไปนะครับไปละจ้าแน่บ๊ายบาย มัมมัมมัม